สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เอาเลื่อน เลื่อนไป เลื่อนไปไกลๆเลื่อนไป ไกลๆเบาลงหน่อยเบา volume ลง เบา volume ลงเบา volume ลง อ่านเสียงหน่อยอ่านเสียง เรา ในช่วงนี้เราก็ได้ ศึกษาธรรมะต่อไป ตั้งใจ เพื่อที่จะได้ ให้เราได้ ศึกษาในสิ่งที่เป็นประโยชน์ แต่ว่าถ้าหาก เรา ทำในสิ่งที่ไม่ประโยชน์ก็จะเสียเวลาในแต่ละวัน แต่ละวันพยายามที่จะให้เกิดสติปัญญาอยู่เสมอนะ ถ้าไม่เกิดสติปัญญามันก็เสียเวลา หลวงพ่อเทียนบอกว่าทำอะไรก็ก็ได้ แต่ว่าเงื่อนไขว่าทำให้เกิดสติปัญญา ไม่จะดูหนังฟังเพลง การดูละครอะไรก็ตาม ก็ไม่ว่าแต่ขอให้เกิดปัญญา จะดูแล้วเกิดความมัวเมาเกิดความประมาทเกิดความหลงไหล ไม่ว่าอะไรก็ตามแม้แต่การปฏิบัติธรรม ก็ไม่ควรทำถ้าทำด้วยความประมาทหลงไหล ทำแล้วมันไม่เกิดปัญญา อันนี้คือ ในแนวคิด ว่าตัวปัญญาเนี่ยมันทำให้แก้ปัญหาได้ทั้งกายทั้งใจ ทั้งภายนอกภายใน นะ ปัญหาที่แก้นั้นจะต้องนำมาซึ่งความ สบายกายสบายใจทั้งตนเองและผู้อื่น แต่บางคนมีปัญญาแล้วทำให้ตนเองสบายแต่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน อันนี้ไม่ใช่ปัญญาในพุทธศาสนา ปัญญาทางโลกก็คือ มี ความสบายในตนเองมียศ มีลาภมีเสียงเสริญมีสมบัติทำให้ตนเองสบายได้ แต่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน นี่ปัญญาทางโลก แต่สำหรับปัญญาทางธรรมนี่ เมื่อตนเองสบาย จะทำไงคิดถึงก็จะทำให้คนอื่นสบายได้ด้วย แต่เราคิดว่าทำให้คนอื่นสบายแต่บางทีไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็มี นี่สิ่งสำคัญ ขยายเสียงมา ดังนั้นถ้าหากว่า เรา ทำอย่างนี้เสมอ ก็จะทำให้ระวังหอน ก็จะทำให้เกิดการเราเรียกอย่างนี้ได้เสียงเรียกนี้ไป เอามาตั้ง เมื่อ การ ทำให้เกิดปัญญาที่ความเหมาะสม ทั้ง ส่วนตัวและส่วนรวมนะ แต่ถ้าไม่เกิดความเหมาะสมเราก็ได้ประโยชน์ฝ่ายเดียวแต่คนอื่นไม่ได้ประโยชน์ด้วย ก็ สิ่งนั้นก็เสียเวลาเสียเวลาเสีย ความตั้งใจ เพราะนั้นในวิธีการของเทียนในการระหว่างนั่ง เฉยๆนั่งนิ่งๆกับการ ได้เคลื่อนไหวทำอะไรสักอย่างก็ได้ประโยชน์ต่างกัน นั่งนิ่งๆนั้นบอกทำใจให้สงบ ทำใจให้ สงบหลับตาก็ได้ประโยชน์อีกอย่างมีความสงบ แต่อีกคนหนึ่งมีการ เคลื่อนไหว จะได้การทำงานหรือจะได้การทำเจริญสติก็ตามก็เคลื่อนไหว แต่นั้น คำว่าสมาธิเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าความสงบ สมาธิแปลว่าความผ่องใส เรียกว่าปริสุทโธสมาธิแปลว่าความตั้งมั่นว่าสมาธิโต สมาธิ แปลว่ากรรมนิโยคือเหมาะ ควรแก่การทำการทำงาน ทำการทำงานอะไรก็ตามทำด้วยความเหมาะสมควรได้ผล เนี่ย นั้นแต่ว่าตรงนี้เป็นผลของ สมาธิก็ไม่ใช่ถ้าบอกเป็นตัวสมาธิเลยทีเดียว คือทำแล้ว ทำให้เกิดตัวบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ทีนี้จิตที่จะผ่องแผ้วบริสุทธิ์ได้มันก็เป็นปัญญา แต่ว่าบริสุทธิ์ ก็ตั้งมั่น กรรมนิโยนี่ก็เป็นตัวปัญญาบริสุทธิ์โธคือความสงบ สงบแบบไหนก็ได้ที่จิตใจ สะอาดผ่องใสให้สงบนะ สมาธิโตคือนิ่ง ตั้งมั่นแต่ไม่ใช่นิ่งอยู่แบบหลับตานิ่งเฉยๆไม่ใช่ คือทำอะไรก็ได้แต่จิตนิ่งอยู่กับปัจจุบัน กายได้จับอะไรจิตก็จะนิ่งอยู่นิ่งไม่ใช่ว่านิ่งทื่อๆหมายความว่านิ่งอยู่กับกายนิ่งอยู่กับเวทนา นิ่งอยู่กับจิตนิ่งอยู่กับอารมณ์ไม่ใช่นิ่งทื่อๆนะกายทำอะไร เวทนารู้สึกอย่างไรจิตคิดอะไร แล้วก็อารมณ์เป็นอย่างไรและจิตเข้าไปตั้งมั่นในสี่สถานนี้เรียกว่าจิตนิ่งณปัจจุบันไม่ใช่นิ่งไม่ยอมรับรู้อะไร นิ่งแบบนั้นก็เรียกนิ่งแบบสมถะแบบพราหมณ์ ไม่ใช่สมถะแบบพุทธ เพราะในสติปัฏฐานสี่เองท่านก็บอกว่าให้มีสติระลึกรู้ในกายเวทนาจิตและอารมณ์ เราเป็นสัมมาสติ ถ้าระลึกอยู่ในสี่ฐานเป็นสัมมาสติ แต่ถ้าไม่ลึกในสี่ฐานก็เป็นมิจฉาสติ แต่ถ้าหากว่าระลึกไม่ครบก็ไม่เป็น สัมมาสติอีกแล้วถ้าระลึกกายเวทนาจิตและอารมณ์ แต่ทั้งหมดนั้นเราเอารวบยอดไม่ใช่ว่าระลึกทีอย่างกายทีหนึ่งเวทนาทีหนึ่ง จิตทีหนึ่งอารมณ์ทีหนึ่งก็ไม่ใช่แต่กายเวทนา จิตธรรมเนี่ยเขาทำงานร่วมกันขณะกายเคลื่อนไหวก็มีเวทนาหนักเบา จิตก็จะบอกว่าควรจะทำอะไรมือที่ยกขึ้นควรจะทำอะไร ก็เป็นจิตอะระลึกรู้ได้ แล้วก็สิ่งที่เราทำไปดีหรือไม่ดีถูกหรือผิดสบายหรือไม่สบายเป็นอารมณ์ จิตเป็นอารมณ์เพราะฉะนั้นกายเวทนาจิตธรรมคือร่วมกันในขณะเดียวกันนะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็มีสี่อารมณ์ในหนึ่งอย่างนั้นไม่ใช่ระลึกทีละอย่างการที่จิตตั้งมั่นในหนึ่งอารมณ์ในสี่อย่าง นั้นเรียกว่าสมาธิโต ไม่ใช่ถ้าเป็นสมถะแบบสมาธิแบบสมถะคือนิ่งๆอยู่กับอารมณ์เดียว มันก็จะไม่ครบในสติปัฏฐานสี่มันก็ไม่เป็นสัมมาสติเมื่อไม่เป็นสัมมาสติก็ไม่เป็นสัมมาสมาธิ อันนี้ตรงนี้เราลืมคิดกันว่าคุณ เคลื่อนไหวแล้วมันจิตมันจะสงบได้อย่างไร แต่โดยวิธีของสติปัฏฐานเนี่ยท่านไม่ได้มุ่งที่ความสงบอย่างเดียว ท่านมุ่งถึงการตื่นรู้เบิกบาน เพราะนั้นท่านจึงไม่เอาสมาธิเป็นฐาน ไม่มีสมาธิปัฏฐานหรือปัญญาปัฏฐานแต่ใช้สติปัฏฐาน สติปัฏฐานก็บอกว่าระลึกในสี่อย่างนี้ ดังนั้นตรงนี้เราจะต้องไม่หลงประเด็นในการปฏิบัติ ถ้าหลงประเด็นการปฏิบัติเราก็จะสงสัยว่าถูกหรือเปล่าใช่หรือเปล่า เพราะนั้นเราอย่าหนีหลักหลักในอริยมรรคองค์แปด จะถูกหรือจะใช่ว่า เทียบดูตัวหลักเสมอ ถ้าถูกหรือใช่ตามใจฉันตามทิฏฐิของฉันตามความเห็นของฉันตามอาจารย์ของฉัน อย่างนี้ไม่ใช่ มันจะต้องใช่ตามหลักของที่พระพุทธเจ้าว่าไว้ ดังนั้นเราอย่าหลงประเด็นในเรื่องนี้อยากจะให้ เตือนนักปฏิบัติที่เรา มักจะคลั่งไคล้ไหลหลงในวิธีนั้นวิธีนี้แต่ว่าไม่นึกถึงหลักว่าถูกไหม ถ้าหลักไม่ถูกแล้วสิ่งที่เราทำไปก็ไม่เกิดปัญญา เมื่อไม่เกิดปัญญามันก็ไม่ ไม่มีประโยชน์ในการทำถึงแม้เจริญสติก็ตามมันไม่เป็นสัมมาสติ ไม่เป็นสัมมาสมาธิและปัญญาจะเกิดตรงไหนสัมมาปัญญาก็ไม่เกิดนะ เพราะฉะนั้นเองปัจจุบันเนี่ยเราชอบในการปฏิบัติเจริญสติเจริญสมาธิเจริญปัญญากัน แต่ว่าเราตามเอาอาจารย์ว่าตามทิฏฐิของเราตามความเห็นของเราตามหนังสือตามสื่อว่าเอาไว้แต่องค์ความรู้มันไม่ครบถ้วนสมบูรณ์เราเอาไปทำแล้วมันก็ได้ประโยชน์น้อยไม่ใช่เป็นไม่ได้ประโยชน์นะอย่างน้อยเราก็ทำดีทำจิตให้สงบมีความใฝ่ดีมีจิตเป็นกุศลน่ะก็ได้ส่วนนั้นได้ แต่ในได้ในส่วนที่มันถูกต้องตามหลักเนี่ย มันได้หรือเปล่าเราต้องไปตรวจสอบดู โดยเฉพาะคำว่านิยามคำว่า สัมมา สมาธิ บางท่านก็เอาตัวฌานสี่ ฌานแปดเป็นนิยามแต่ในนิยามตามหลักแล้วมีสามประการคือปริสุทโธ กัมมนิโย ปริสุทโธสมาหิโตและกัมมนิโยอันนี้เป็นยานิยามตามหลักเลยนะ นิยามตามองค์ฌานก็จะว่ากัน ตอนไหน เมื่อไหร่นี่เราก็ไม่ทราบได้แต่นิยามตามหลักในพระไตรปิฎก ก็อยากจะให้ไป ถูกต้องและเกิดปัญญาให้ถูกต้องสัมมาปัญญาเกิดสมาธิถูกต้องสัมมาสมาธิเกิดสมาธิถูกต้องเพราะสัมมาสติและสัมมาสติก็คอยระลึกใน ฐานทั้งสี่คือกายเวทนาจิต และธรรมและฐานทั้งสี่ก็รวมเป็นอันหนึ่งคือมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในการพูด การทำการคิดอย่างใดอย่างหนึ่งนะ แล้วก็ให้ชัดในอาการนั้นๆเพราะว่าจิตของเราเนี่ยมันจะรับรู้ได้ที่ชัดเจนคือทีละอาการ สองอาการถ้าสามสี่ห้าอาการไปมันก็จะพลาดจะเบลอไป ถ้ามาแค่ประมาณสามอาการสองอาการหนึ่งอาการมันก็จะชัดเข้ามาเรื่อยๆเหมือนเราโฟกัสไฟฉายถ้าเราหมุน โฟกัสกว้างออกกว้างออกเสียงมันก็ แสงมันก็จะเบลอจะไม่ชัดแต่พอเราโฟกัสแคบเข้ามา แคบเข้ามา พอดี ระดับหนึ่งสองสามเนี่ยมันก็ พอดีแต่ถ้าหากความจำเป็นต้องการชัดที่สุดก็มาหมุนมาที่ระดับสองระดับหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น สติเราก็เช่นเดียวกันนะ ถ้าเราตระหนักระลึกรู้อยู่อย่างนี้การกระทำของเรา มันก็เกิดประโยชน์ตลอดเวลาได้ปัญญาตลอดเวลาจะเดินก็ได้ปัญญาเช่นเดินไม่ได้ปัญญาเดินแล้วหนักเสียงดังเกิด ความเสียสมดุลการสุขภาพก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ก็ทำให้ตัวเองเจ็บป่วยโดยไม่รู้ตัว พอเราเดินเสียงดังเนี่ยมันกระเทือนถึงกระดูกสันหลังถึงหลังถึงข้อเข่า พอเราเดิน ไม่ลงส้นเอาหน้าลงหน้าเท้าลงนิดนึง เราส้นลงทีหลัง การเดินก็จะได้สติการเดินก็จะนุ่ม ทีนี้การเดินก็จะช้าลงเบาลง การที่เราทำอะไรได้ปัญญาน้อยหรือได้มิจฉาปัญญาหรือมิจฉาสมาธิก็เพราะว่าเราทำตามความเคยชินตามสัญชาตญาณ เราไม่ได้ทำ ตามความรู้เนื้อรู้ตัว เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยมันโลกมันเจริญด้วยเทคโนโลยีเจริญด้วยความแม่นยำและความถูกต้อง ในแง่ของนามธรรมก็เช่นเดียวเราต้องการความแม่นยำความถูกต้อง เรียกว่าสายกลางอะไรก็ตามที่ไปสายกลางเนี่ยไปสู่ความแม่นยำเรายิงลูกกระสุนลูกธนูแต่มันเฉียออก มันไม่ตรงเนี่ยมันเฉียออกข้างนิดหนึ่ง มันก็ออกจากสายตรงเพราะนั้นคำว่าสายกลางคือสายตรงสายลัดสายตรงนะ แล้วก็รวดเร็วด้วยนะ นั้นทางสายกลางคือทางตรงแล้วก็ ทางที่ไม่เอียงไปซ้ายไปขวาถ้าคุณยิงลูกกระสุนหรือยิงธนูเนี่ยถ้ามันเฉียงไปซ้ายหรือขวานิดมันก็ไม่เข้าเป้าแล้วมันออกจากเป้า การกำหนดตัวสติสมาธิปัญญามันก็คือเป้ามันคืออะไร เป้าคือคือเป้าในที่สุด ก็คืออารมณ์เป้าวงนอกมาคือจิตเป้าวงนอกมานิดหนึ่งคือเวทนาเป้าวงนอกมานิดคือกาย เพราะฉะนั้นในเป้าที่เรายิงเนี่ยที่เขาก็วงเป็นรัศมีเอาไว้เป็นสิบสิบรัศมีเนี่ยทีนี้ถ้าเขาบอกว่าถ้าตรง เป้าเลยคือ รัศมีที่หนึ่งวงในสุด เป้าที่สองคุณก็ยังได้เป้าที่สามคุณก็ยังได้แล้วเป้าที่สี่คุณก็ยังได้แต่เป้าที่ห้าที่หกที่เจ็ดแล้วก็ คะแนนก็เริ่มอ่อนมาตาม ตามลำดับของวงรัศมีคงเคยได้ ได้เห็นใช่ไหมเวลาเราไปยิงเป้าในเวลาเขามีงานอะไรใช่ไหมก็เป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นคุณจะ อยู่ในวงไหน เขายิงเป้าในที่สุดก็ได้หนึ่งร้อยบาทแล้วสุดวงนอกได้ ห้าสิบบาทวงที่สามได้ยี่สิบห้าบาทถ้าวงที่สี่มันเหลือสิบบาทอย่างนี้นะเพราะนั้นมันก็จะลักษณะที่เป็นนามธรรมก็เช่นเดียวกัน ขอให้จิตของเรามาอยู่เป้ากายเวทนาจิตอารมณ์ แต่ทั้งสี่อย่างเนี่ยโยมเหลือเป้าเดียวได้ไหม คือเป้าภายในรัศมีเนี่ยนะอันนั้นคือทำอะไรก็ รู้กายเคลื่อนไหว รู้หนักหรือเบาคือเวทนาก็เป็นกายอยู่ แล้วขณะที่เคลื่อนไหวเนี่ยเรารู้ รู้ รู้สึกสติสัมปชัญญะ แล้วในการเคลื่อนไหวเนี่ยมีเป้าหมายทำดีหรือไม่ดีทำถูกหรือทำผิดอันนี้เรียกว่าเป็นธรรมารมณ์ เพราะฉะนั้นมันก็มีความ เป็นหนึ่งในสี่ก็รวมเป็นหนึ่งก็เรียกว่า four in one นะลักษณะที่เป็น four in one สติปัฏฐานสี่ก็เช่นเดียวกัน ดังนั้นในชีวิตประจำวันคุณจะทำอะไรก็ได้ แต่อย่าให้เสียสติสัมปชัญญะ ถ้าเสียสติสัมปชัญญะสิ่งนั้นคุณจะทำถูกก็ตามก็ถือว่า มันไม่ถูกตามหลัก จะถูกตามกฎหมายถูกตามศีลธรรมแต่ไม่ถูกตามหลักปรมัตถธรรม แต่เป้าหมายที่เราทำแล้วให้พ้นพ้นทุกข์หมดปัญหาเนี่ยต้องถูกตามหลักของปรมัตถธรรม ถ้าถูกตามหลักของศีลธรรมก็อาจจะมีทุกข์มีปัญหาแต่น้อยลง แต่ถ้าหากว่าไม่ถูกตามทั้งปรมัตถธรรมศีลธรรม เลยเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของสัญชาตญาณไปเลยนะ ฉะนั้นในช่วงเช้านี้ก็ขอให้ข้อคิดเพียงแค่นี้สำหรับนักปฏิบัติของเราก็ขออนุโมทนา